โยโกโซ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม Akyu Dreamcast เองนะครับผม วันนี้ก็ผมก็จะมาอยู่กับเกม Chalot Zero กันอีกแล้วนะครับผม โอเค chapter ที่สามก็เดินต่อไป ดำเนินเรื่องต่อนะครับผม อ่า ตอนนี้ เมื่อตะกี้อัน อันเนี้ยเป็นตัวสำรองฮะ เพื่อเผื่อว่าผมจะทำอะไรผิดพลาดไป เนี่ยคือผมเดินจากตรงนี้มาเลยอ่ะ ประตูล็อกอยู่แล้ว โอเครับทราบ เออ ไม่น่ากดออกก่อนเลยเนาะ เต็ง <laughs> อ่ะอ่ะโอเค โอเค มามามาเดี๋ยวต่อไปแล้วกันเนาะ ไม่ว่ากัน
หืมซองจดหมายอะไรนะ่ะ มีกระดาษอะไรอยู่ข้างในสองใบด้วยแฮะ นี่มัน รูปฉันนี่นา เหมือนจะถูกฉีกขาดไปครึ่งหนึ่งด้วย
หืม เอื้อมาจอมืดสนิทนะฮะ
ที่นี่ ที่ไหนเนี่ย
หืม
พอแล้ว เจ็บจะตายอยู่แล้วฆ่าฉัน ฉันอยากตาย
อะไรวะ
อะไรนะ เขากำลังทำอะไรผู้หญิงคนนั้น
นั่นดิ
ไอ้บัดซบฆ่าฉันสักที เขาทำอะไรกับเธอ
ผ่าท้องมั้ง
เขาใช้คัตเตอร์กรีดล้วงลำไส้ ฉัน ฉันจะ
มีถุง มีถุงไหม มีถุง มีถุงตรงนี้ไหมอะนั่นเสียงอ้วกใช่ไหม
ฉัน ฉันจะโดนเหมือนผู้หญิงคนนั้นอย่างนั้นเหรอ ฉันยังไม่อยากตาย ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากถูกควักไส้แบบนั้น ใครก็ได้ ช่วยด้วย ใครก็ได้ ได้โปรด พ่อ แม่ หนูไม่อยากตาย ช่วยด้วย ไม่
ปวดแผลไม่หายสักที ทำไม ถึงเวียนหัวตลอดเวลาอย่างนี้ ถ้าเจอเธออีก เราจะฆ่าเธอดีหรือเปล่านะ
จะลังเลอีกอ่ะเนี่ย ตามหาทางออก ออกไปจากที่นี่ ฮะ ไม่เข้าก่อนนะ โอเค กลับหลังไม่ได้ แน่นอนแหละมาจากที่มา โอ้โห นี่ ไม่ต้องกดชิป อันนี้ก็เดินแบบเป็นซอยยิกๆแล้วนะ เฮ้ย อ่ะ ห้าทับเก้า ประตูล็อก เฮ้ย คือเขารู้สึกว่ามันที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ใช่ ห้าสิบไม่ได้ ทำไมเหมือนแขนมันหายไปข้างนึงหรือเปล่า หรือว่าโมเดลของ RPG มันเป็นอีท่านอยู่แล้ว RPG Maker อะ เป็นไปได้นะ ทางเดินมห้าก็ล็อก มีทางแยกอยู่สองทาง โอเค ทางนี้ ข้อความบนกระดาษ ระวังหลงทางในกระจก มีทางอยู่สองทาง คิดว่าอันนี้มีมึนอ่ะ ห้าสิบเอ็ด เขาบอกว่าถ้าหากให้คิดอะไรก็ตามรอยเลือดกันไปใช่ไหมล่ะ จริงว่าผมสามารถบรรยายภาพนั้นให้มันยิ่งกว่านี้ได้นะ แต่อย่าเลย ผมก็ไม่ไหว ประตูล็อก โอเค ถ้าอยากฟังก็หลับตาไปนะครับผม แล้วก็นั่งจินตนาการ แป๊บนึงนะ ผมแยกสมาธิไม่ค่อยได้อยู่ อ่ะ ไอ้ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ปริศนาตรงเนี้ย ผมขอแนะนำว่าให้ตั้งสติก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งคุยเล่นอะไร ไปทางนี้ใช่ไหม แล้วก็นี่คืออะไร หนึ่งสามสี่สองหนึ่ง คืออะไรวะ หนึ่งสามสี่สองหนึ่ง จดแป๊บนะ หนึ่งสามสี่สองหนึ่ง อันนี้ทางไปทางไหนเนี่ย ทางออก ออกได้ปะ มันก็ออกได้ แต่มันออกทางเนี้ย หรอ อ๋อ อ้าวรอยเลือดหาย อืม น่าจะเป็นวนมาทางเดิมมั้ง เอ๊ จริงๆแล้วไอ้ปริศนาเนี่ย ถ้าหากเราไม่รู้มาก่อนนี่เราอาจจะมึนนะ เป็นอย่างนี้หรือเปล่า กระจกอันที่หนึ่ง กระจกอันที่สาม กระจกบานที่สี่ กระจกบานที่สอง แล้วกระจกบานที่หนึ่ง อ่า นี่ไง ว่าแล้วเชียว กุญแจห้องมห้าสิบ โอเค ลองสาธยายกันก่อนนะ ฆาตกรได้นำคัตเตอร์ มาคว้ามากรีดท้องของผู้หญิงคนนั้น เลือดที่ค่อยๆไหลนองหยดลงบนพื้น กลิ่นคาวเลือดที่แตะมาถึงจมูกของข้าพเจ้า บวกกับบรรยากาศที่ชวนสยดสยอง ทำให้ข้าพเจ้าแทบ ละสายตาจากตรงนั้นไม่ได้ ข้าพเจ้ารู้สึก คลื่นไส้ แทบจะอาเจียน เพราะบรรยากาศมันพาไปซะเหลือเกิน เลือดที่ค่อยๆไหลนองไหลมาอยู่บนพื้น ฆาตกรได้ควักลำไส้ออกมา เป็นสายๆทีละเส้นทีละเส้น เป็นภาพที่ข้าพเจ้าไม่ได้แต่งจริงๆ อุ้ยขนลุกผมเนี่ย หลับตาด้วยนะ ไอ้ที่ผมพูดเมื่อกี้ เอ้า ให้ทำอะไรอ่ะ สี่สองห้าหนึ่งสามสี่เหรอ สี่หนึ่ง สี่สองห้าหนึ่งสามสี่เหรอ บอกดีหน่อย โอเค ประมาณนี้มุกเดิมป่ะ โอ้ ตาย กลับก่อน จำไม่ได้ เอ้า กลับไปได้ด้วย เอ้ย เวรจำ เมื่อกี้สี่ใช่ไหม ต่อไปก็ต้องเป็นสอง คือบานี้ ห้า บานี้ หนึ่ง บานี้ สาม บานี้ แล้วก็สี่ บานี้ ใคร กัน ฉันไม่น่า ฉันลืมเซฟเปล่า ฉันไม่ อืม คุณไมค์ครับ กรี๊ดแต๋วแตกเลยนะครับท่าน โอ้ลืมเซฟอ่ะ ไปกันใหญ่เลยงานเนี่ย โอ้ตายตายตาย อ่ะ สองก่อน ห้า หนึ่ง สาม สี่ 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 มันมีประเด็น สี่ ใครกัน เพื่อนหรือเปล่า ยอมใจกับเสียงกรี๊ดมาก ไม่ไหวนะไมค์ไม่ไหวนะเฮ้ย สี่สี่สี่ ใคร กันอ่าช่างเถอะ ช่วยตอบทีจะฆ่า หรือถูกฆ่า แม่งสองอย่างอ่ะ อืมครับ สี่อ่ะ อ่า ฉันก็ไม่รู้ งั้น เหรอ แล้ว คุณอยากตายไหม ถ้าเรา เออ ตายแล้ว อืม ฮึม ฮึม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 เต็ง ตายแล้ว อ่าว่าไงดีอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ไม่แหละขอโทษด้วยนะ เหตุผลล่ะ ฉันยังต้องทำบางอย่างอยู่บางอย่าง
เป็นสิ่งที่ฉันต้องปกป้อง ฉันต้องปกป้อง ให้ได้ นั่นคือเหตุผลของฉัน ถ้าคุณมีสิ่งที่ต้องปกป้อง คุณจะเข้าใจความรู้สึกนี้ ฉะนั้น ฉันยังตายไม่ได้ ในตอนนี้
อืม อย่างนี้เอง เข้าใจแล้ว คุณก็เป็น คนดีเหมือนกันนะ ไปเถอะ ปกป้องสิ่งสำคัญ
ขอบคุณ
กุญแจทางเดินมห้า แต่รับไม่ได้กับเสียงกรี๊ดบายอ่ะ อ้า ผู้หญิงเลยอ่ะประเด็น ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว อันนี้รับไม่ได้ โอเค ต่อต่อต่อไปอะไรต่อ นี่ปะกุญแจนะ กุญแจทางเดินมห้าอ๋อ นี่เอง โอเค โอเคทางเดินมห้ากี่โมงเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ตกใจหมด คุยก่อนได้ไหม หิวจังเลย อ่า ครับ part นี้เป็น part ที่อาจจะต้องเสียเวลาหน่อยเพราะปัญหาเยอะ แต่ผมก็จะพยายามตัดไม่ให้เสียเวลาเกินหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ บางทีตัดไปตัดมาก็ คือกลัวว่าตัดไปตัดมาท่านผู้ชมจะงงว่าแล้วผมแก้ปริศนายังไงอะจริงไหม อ่าเพราะเกมนี้เสน่ห์ของมันคือการแก้ปริศนานั่นเองครับ นอนเนาะเลย มีประตูอยู่สองสามที่ มีโรงด้วยอ่ะ มีสามที่ใช่ไหม แล้วหน้าที่ของผมคือต้องเช็คมาทุกห้องฮะ ห้าทับแปดล็อก ห้าทับเจ็ดเปิดเข้าได้ โอเค ประตูนี้มีที่มา โอเค กุญแจห้องครัวประจำชั้นม ห้า แต่จริงๆแล้ว มันผมใช้คำว่าข้าพเจ้าเยอะไปอ่ะ ไอตอนที่แต่งไอ้นั่นน่ะ มัน มันดูไม่ smooth เท่าไหร่นะ มันดูไม่ราบเรียบ รู้สึกขัดๆอ่ะ สงสัยจะชิน แย่เลย เขียนเรียงความก็งี้นะครับพี่น้อง หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ พูดถึงเขียนเรียงความอ่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของคนเขียนนะนะ จริงไหม แล้วสาเหตุที่ผมใช้คำว่าข้าพเจ้าบ่อย เพราะเอาตรงๆไหม คือผมเขียนเพื่อให้ มันหมดบรรทัดไวๆ <laughs> เขียนให้หมดบรรทัดไวๆ จริงๆ เขียนให้หมดบรรทัดไวๆ เออ จะได้แบบ งานจะได้เสร็จนะครับผมนะ แต่ถามว่า มันดูดูน่าเกลียดไหม ก็ไม่น่าเกลียดนะ ก็โอเคไปอีกแบบนึงอ่ะ <laughs> แน่นอนว่ามันก็แล้วแต่คนจะเขียนเนาะ อ่า ห้องครัวมห้า มา แต่จะว่าไปผมก็สงสัยนะ ทำไม ทำไมลิน ทำไมถึงมี ไอตอนที่แบบว่าตัวเองจะเดสมอลเล่ เอ้ย ไม่ใช่เดสมอลเล่ดิ ตอนที่ตัวเองตกที่นั่งลำบากเนี่ย ทำไมถึง พูดถึงไมค์ ทั้งทั้งที่ไมค์ก็เกือบที่จะ อ่า ฆ่า ฆ่าลินไปแล้วด้วยซ้ำไป น่าสงสัยนะ ขวดน้ำที่ไม่มีน้ำ อ่า อาหารแห้งๆ แล้วน้ำไปหาจากไหนอ่ะ อ่า ขวดน้ำที่ไม่มีน้ำก็อาหารแห้งๆ อุ้ย ลืมไปที่นี่ ม่านไม่ได้มีไว้กันฮะ วิ่งผ่านได้ <laughs> ลืมไป ลืมไป ใช่ เพราะว่าแน่นอนว่าสิ่งแรกเวลาคนเราตกที่นั่งลำตกที่นั่งลำบาก เราจะคิดถึงคนที่ไว้ใจได้ที่สุด อ่า มันก็น่าคิดนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ หรือว่าเราต้องหาพวกท่อระบายอากาศหรืออะไรพวกนี้ปะ เป็นได้นะ ว่ามา เพราะว่ามันมีรอยเท้าไปอีกด้านหนึ่งอะ จริงไหมล่ะ เออ น่าคิดแฮะ ลองไปที่ห้องน้ำไหม เออ ถามก่อน โอ้ เดินไกลเหมือนกันนะ ห้องครัวประจำชั้นมห้า นี่ไง เติมน้ำไหม เติมไปสิ อุ้ย ได้ขวดน้ำมา ขวดน้ำชื่นใจ แล้วก็ไออาหารแห้งเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องไปทำหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะ ห้องห้าสิบเอ็ด เข้าไม่ได้ โอเค กำแพง เข้าไม่ได้เหมือนกัน ขวดน้ำแล้วไงต่ออ่ะ ข้อความบนกระดาษภายในกระจก อ๋อ ทางเก่า ทางเก่า โอเค แล้วไงต่อ อันนี้ถ้าไปก็ทางเก่าแน่นอนเนี่ย โอเค แล้วเราก็ต้องไปหาผีนั่นใช่ไหม ผีน้อยเพื่อนรัก หรือเปล่า โอเค อ่ะ
เอานี่ไปกินสิ ให้แล้วเหรอขอบคุณครับ อืม งั้นผมให้นี่แลกเป็นการตอบแทนนะครับ ขอบใจ
กุญแจห้องมห้าห้าแปด ห้องมห้าห้าแปดเหรอ ถ้าจำแมปได้ไม่หายนะ ก็น่าจะอยู่ข้างบนแหละ อ่ะมห้าห้าแปดใช่ไหม มาทางนี้ มาทางนี้ แล้วก็ต้องเป็นประตูนี้ใช่ไหม โอเค อืม อ่ะ ข้อความปริศนา กุญแจห้องสมุดมห้าเหรอ ถ้ากุญแจห้องสมุดแล้วก็ เราว่าเรารู้แล้วว่าไปทางไหนยังไง มันเริ่มจะ make sense แล้วแหละ โอเคไป โอเค ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ปะ ขอ มันต้องบันทึกเกม เอาเป็นว่าผมจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะรู้สึกว่า มงฟังเสียงดนตรีแล้ว ต้องมีเรื่องระทึกแน่ๆเลย ถ้างั้นแล้วก็ไอเซลูบันไซครับ